สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือรายการ Nadz News ครับ เป็นรายการรวบรวมข่าวสารวงการเกมในรอบสัปดาห์ มาอัปเดตความเคลื่อนไหว ข้อมูล และรวมไปถึงวันวางจำหน่าย ซึ่งจะทำให้ทุกท่านไม่ตกข่าวกันนะครับ
ข่าวแรกกับเกม RPG ยอดฮิตกับ Kingdom Hearts 3 ที่ทีมงานมีการบอกแล้วว่าเดินหน้าทำต่อเต็มกำลัง หลังจากที่ทีมพัฒนาติดแงกกับการพัฒนาภาครีเมคของ Kingdom Hearts 2.5 HD Remix ที่จะลงบนเครื่อง PlayStation 3 อยู่พักใหญ่ ทางไทยาสึเอะผู้กำกับของเกมนี้ได้ให้สัมภาษณ์ใน Game Informer ว่า ตัวเกมภาคที่ 3 นี้เริ่มพัฒนาเต็มที่พร้อมทั้งภาคนี้มีอะไรที่เพิ่มเติมมากกว่าของเดิม และรวมไปถึงความสดใหม่ของเนื้อหาที่ทำออกมาแล้วให้ความรู้สึกที่สนุกมากกว่า 2 ภาคที่ผ่านมา โดยที่เทคโนโลยีและประสิทธิภาพของเครื่อง Next Gen จึงทำให้ทีมงานได้ทดลองใช้สิ่งที่ทีมได้ค้นคว้าอย่างเต็มรูปแบบ และดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆ ทางทีมงานและ Square Enix ได้บอกว่าเราอาจจะได้เห็น gameplay ของภาคนี้ในงานแสดงเกมแน่นอน ส่วนที่ไหนนั้นยังไม่บอกอย่างเป็นทางการครับ ข่าวที่ 2 กับข่าวเกม Bloodborne เกมตัวใหม่บน PlayStation 4 จากทีมผู้พัฒนา Dark Souls ได้ยืนยันแล้วครับว่าจะมีการเปิดบูธโชว์และเปิดให้ทดลองเล่นเกมนี้ในงาน Gamescom 2014 ที่ประเทศเยอรมันนี้ครับ ในงาน Gamescom 2014 นี้จะจัดขึ้นในวันที่ 13-17 สิงหาคมนี้ครับข่าวที่ 3 เป็นความคืบหน้าของเกมยิงประจำปีอย่าง Call of Duty Advanced Warfare โดยทีมงาน Sledgehammer ได้ปล่อยคลิปเบื้องหลังการพัฒนาเกมนี้ให้ชมกัน โดยทางทีมพัฒนาได้บอกว่าเขาได้ใส่ใจตัวเกมทั้งการดีไซน์อาวุธที่ทันสมัย ด่านต่างๆ และรวมไปถึงระบบเสียงภายในเกม ที่จะพัฒนาออกมาให้ดียิ่งขึ้น ตัวเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้บนเครื่อง PlayStation 4 PlayStation 3 Xbox One Xbox 360 และ PC ครับข่าวสุดท้ายเป็นข่าวที่มีการลือกันนับตั้งแต่ช่วงที่เกม The Last of Us ทำรีเมคเป็นแบบ HD บนเครื่อง PlayStation 4 ตั้งแต่ข่าวลือของเกม Beyond Two Souls ก็ว่าจะทำเป็นรูปแบบของ HD Remaster ลงบน PlayStation 4 เช่นกัน ล่าสุดชูเฮโยชิดะได้สัมภาษณ์ไว้ใน Eurogamer ว่า เนื่องจากมีคนซื้อเครื่อง PlayStation 4 เป็นจำนวนมาก และ 50% ของลูกค้านั้นไม่เคยสัมผัสหรือเป็นเจ้าของเครื่อง PlayStation 3 มาก่อน ดังนั้นก็เลยมีความคิดสนใจที่อยากจะเอาเกม Uncharted มาจับทำเป็น HD Remaster เหมือนกับ The Last of Us บ้าง ซึ่งก็อาจจะเป็นข่าวดีได้ครับ ถ้าหากว่าความคิดของชูเฮนั้นเป็นจริงขึ้นมา ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าข่าวนี้จะจริงหรือลือกันแค่ไหนนะครับ และนี่คือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ทาง Nadz News ได้นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันครับ ท่านใดต้องการแนะนำข่าวสาร ติชม หรือพูดคุยกับทีมงานได้ที่ facebook.com/nadsproject หรือ Subscribe ที่ช่อง YouTube ช่อง Nadz Game Channel ได้ครับ และน้องใหม่กับช่องทาง Google Plus ที่ Plus Nadz Project สำหรับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่กับข่าวสารในรอบสัปดาห์ครั้งหน้ากับ Nadz News ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณและสวัสดีครับ